ใส่เสียงพี่วุฒินี่สุดยอดนะ
สวัสดีคร
โอ้ยสวัสดีครัับสวัสดี
บ
FC ช่องเป๊กกี้สายจ๊วดละกันนะครับ มาพอกันยามแลงเนาะ
อืม
เอาลิขสิทธิ์หน่อยไหม
จวด
เอาลิขสิทธิ์เข้าคลิปหน่อยไหม
อ๋อ
ไม่เอาอ่ะ
โอ้
พี่โจขอมนแคนสักเพลงได้ไหม
อะไรเนี่ย
เอาลิขสิทธิ์เข้าหน่อยไหม
หยอกครับหยอก
ได้ครับ
เดี๋ยว
วันนี้เราก็
ผม
โซลูชันวันเคลมแล้วเนี่ยค่ายลูกพี่เลย
เว้านัวหัวม่วนเนาะครับปรึกษากันเรื่องงานเรื่อง
ใช่ครับ
ไอ้ production เนาะครับ
10 มื้อแล้วครับ10
วันเสาร์นี้
มื้อแล้วฮะแต่สิมีคลิป
อาจา
เอ้
รย์
ยขอจะคลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
คลิป
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่วุฒิกาฬสินธุ์อยู่กับพี่โจ้แล้วกันนะคัรับทีมงานกกแต้เรา
สวัสดีพี่วุฒิคร บวันนี้นี่พี่โจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม กะมาคุยกันเล่นเนาะเว้านัวหัวม่วนกัน
หมอนอกความวันกันครับวันนี้ครับผมมีหยังมากมายครับ
เนี่ยครับ วันนี้เราจะมาเสี่ยวมุกกัน
อืม
มุกยังล่ะพี่วุฒิเลี้ยงหอยไหม
กิน กินชอบหอยเชอรี่
ไม่พี่วุฒิเลี้ยงหอยไหม
กินหอย
กินหอยใช่ไหม
ครับไม่
ไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมไม่ได้เลี้ยงแสดงว่าพี่วุฒิไม่มีมุกพี่โจเลี้ยงหอยไหม
ได้ครับ
เอาที่ไหนมาเลี้ยงมาหอย ฮะ ฮะ
ไม่ถ้าพี่โจเลี้ยงหอยพี่โจจะมีมุกไง
อ๋อ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
โอเคเลี้ยงหอย ถ้าเราเลี้ยงหอยเราจะมีมุกโอเคได้อยู่ได้อยู่ เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่
เลี้ยงอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
เราจะได้มีมุกใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้าเราเลี้ยงหอยเราก็จะมีมุก
เป็นหอยเล็กเป็นหอยใหญ่พี่
ตึงโป๊ะ
เมาแล้ววะครับนี่
ผม ก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวยกก่อนนะ
อืม
เพราะว่าค่ายเรากาแฟไฟต้องที่หนึ่ง
ครับ ของเซียนลังหยังเกาะหมอประคอ
หัวประคอนของ
เซียนลังเขา
ค่ายใหญ่เพื่อน
ครับของเฮา
ของเราเป็นกาแฟไฟ
กาแฟไฟเอ้ย จวด
เลิศ เลิศมากในตอนนี้
<laughs> ไอ้คุณแม่
สุดยอดเลยครับคุณแม่ พี่วุฒิยกหน่อยยกหน่อยก่อนที่เราจะมาเสี่ยวมุกกัน ให้มันเกรียนนิดหน่อยนะ แล้วตอนนี้ รอบพี่วุฒิกาฬสินธุ์ครับผมยกไปครับผมยก
เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ผมชอบ กินหอยเชอรี่นะมัน
ทำไม ถึงชอบกิน
มันแบบ มันแบบเป็นรสชาติของมันนะครับรสชาติ
รสชาติมันดี
กรุบกรับกรุบกรับใช่ไหมเวลาเคี้ยวแต่ว่าหอยจุ๊บชอบไหมหอยขมอ่ะ
ครับ อืม
หอยขม
ก็ได้
กินหอยพี่ชอบจุ๊บไหม ถ้าจุ๊บนี่มันจะ
อืม
ดีนะถ้าจุ๊บหอยดีเลย
ไม่ชอบ กินหอยแบบเชอรี่หอยแบบลวก
หอยลวกอ๋อแต่ว่าหอยจุ๊บไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบจุ๊บหอย
แต่ว่าสดก็กินอยู่แบบนานๆนะครับก็คือแบบ
อ๋อ โอเค
ครับ แต่ว่าหอยสดนี้มันจะแบบแซ่บ
แสบนะครับหอยสดมันจะมีรสชาติอีกรสชาติหนึ่งในหอยสดนี่
แต่ว่ามัน
อืม
ผมจะมักจุ๊บหอยสดแห้งนะครับผม
แต่ไม่ได้กินบ่อยนะครับก็คือแบบพอมันนั้นเนาะ
ครับ
ก็ลวกก่อนนิดนึง
พี่โจ
พี่
ลวก
ชอบกินหอยสดไหมครับพี่
ส่วนใหญ่แม่งเค็ม ลิ้นแต่แล้วแม่งเค็มก็ไม่ค่อยอยากกินแล้วอาหารทะเลอาหารทะเลมันจะเค็มนิดนึง
เออ มัน น้ำทะเลมีเกลือ
ใช่ใช่
เออแต่ว่าชินไหมชินแล้ว
ใช่ใช่
อืม
กินหอยมันติดเค็มนิดนึงก็ชินแล้ว
ติดเค็มถ้าทุกคนเคยกินหอยปุ๊บเขาจะกินรสชาติเค็มมาเลย
<laughs>
เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างอ่ะมันจะติดเค็มเพราะว่าอาหารทะเลปุ๊บมันจะมีน้ำทะเลอยู่ข้างในใช่ไหม
มันมีเกลือ
อ่า
มันจะเป็นเกลือเนาะเขาว่าล้างปุ๊บมันจะติดเค็มมาเลยแล้วผมชอบกินหอยมากเลยผมก็เลยติดเค็มมาวันนั้นแกงหน่อไม้พี่โจบอกว่าไอ้ใส่แม่งโคตรเค็มมากเลย
เออ
<laughs> ผมบอกว่าไอ้ มันรสชาตินี้แล้วพี่ใช่ไหม
เมื่อกี้เองแผ่นกล้องมาทางนู้นพี่บอกพี่เลยพูดแผ่นกล้องมาทางคำใส
อ๋อโอเค
ไม่
เขาบอกเขาว่า ถ้าได้เลยเนี่ย มันอยากกินเข้มในเบิร์ดหลัง
ว้า
โอ้โห
เพราะว่า
ไม่ได้แผ่นกล้องดิ
เพราะว่าหีมันเค็มอ๋อรอ
เขาบอกว่า ตั้งแต่ผมเลี้ยงเป็นผมก็กินเค็มมาตลอด
โอ้ยได้เงินมาน้อยคลิปนี้เนาะ
ตัดคำว่ามันเตือดออกไปเลยนะครับ
อ๋อ
เบาหนัวหัวมวน อ่ะวันนี้เราจะมาเสี่ยวมุกกัน
จัดไป
ใครมีมุกยกมือขึ้นมาเลย
ผมไม่มีมุกพี่
แต่เป็กกี้มีอะไร
เพราะว่าผม เพราะว่าผมไม่ได้ฝัง
ถ้าฝังมุกอะนะ มันจะหายากนะ มันอยู่ใต้ดิน
ได้
อย่าไปคิดมากนะครับ FC อย่าไปคิดมากเราคุยเนี่ย
พี่คำใส่นี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับพี่ ใช่
ระดับเสือเลยบอกเลยพี่บอกแค่นี้
ไม่ผมตอนนี้ทิ้งไลน์นะครับผมเป็นหมาแล้ว
เอาน้ำหน่อย
ไม่ใช่มั้งเห็นคุยอยู่3-4 คน
โอ้วันนี้ทำไมคลิปนี้ถึงจี้คำใสมากเลย
ขาคำใจเราหมดเลยนะ
ผมมีรักเดียวเนี่ย รักเดียว
แต่ให้หลายคน
ไม่ผมรักแค่อย่างเดียวแล้ว ความรักอ่ะ
ครับ
มันคือทุกอย่างนะผมอยากจะสอน
คืออะไรบ้าง
อยากบอกเล่าสู่ฟัง ความรักคือทุกอย่าง
คืออะไรบ้าง
คือการสร้าง
ครับ
คือการทำลาย
ครับ
คือความเข้มแข็ง
ครับผม
คือความอ่อนไหว
ครับผม
คือเหตุผลมากมายที่ไร้ซึ่งนิยาม
พี่รู้
มัน
พี่รู้ไหมว่าความรักสำหรับผมคืออะไร
คืออะไร
คือการซี่กันครับ
โอ้เป็กกี้ ผมชงมุกมานี่แบบเขาไม่สนใจมุกผมนะ
คนฮักกันต้องสีกันครับผม
เขาสนใจ สี่กันนะครับ
มันมีคำหนึ่งไว้พี่
ครับพี่
เขาบอกว่า เวลาที่เรารักกันอ่ะเราแม่งก็จะแบบถ่ายรูปเก็บความทรงจำทุกอย่างไว้อ่ะ แต่ทำไมตอนเลิกกันไอ้ที่แม่งไล่ลบ คือลบกดหัวใจลบรูปทิ้งที่เราเคยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ใครอ่ะใคร
ไม่อันนี้เล่าทั่วไปแต่ว่า
อืม
ผ่านรีสอร์ททีไรแม่งคิดถึงทุกทีเลยเหี้ย
ทำไมเราลบรีสอร์ทออกไม่ได้พี่
มันลบไม่ได้ไงคือแม่งกูต้องไปซื้อรีสอร์ทนี้เปล่าวะลบแม่งรีสอร์ทนี้
ขาประจำว่างั้น
โอ้
โอ้โห
โห
ไม่อยากจะเอ่ยเลยพี่โจ
อ๋อเขาไปประจำไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เขาลดราคาหรือเปล่าพี่
ปกติ 500เดี๋ยว 200 เลย
แม่งโคตรจี้มากเลย พยายามจะเบี่ยงเบนออกจากตัวเองนะ ผมเป็นคนง่ายๆนะ ที่ไหนก็ได้ ระเบียงก็ได้
โอ้ยเมา เมา
ฮะ
คลิปนี้จะถือซ่ากันได้ครับพี่น้องครับ
แมนครับบอกนัวหัวมวนกันซื่อๆครับพี่น้อง
บอกน้องผมมวนนะครับในครับ
โดนๆเทื่อน้องได้มา
ในรสชาติของน้ำเมานะครับเนาะอย่าถือซ่ากันครับ
แมนครับ ตัวนี้ก็เริ่มไปแล้วครับเริ่มลอยไปหลายๆอย่าง
ลอยไปทางไหนครับ
ลอยไปทั้งนะ
นะครับ
สุดยอดมากเลย
ครับ
พี่วุฒิมีอะไรจะบอก
นี่
FC บ้าง
แล้วก็
พี่วุฒิก็
หอย คือน้ำจิ้มต้องอร่อยครับ
เฮ้ยวุฒิเคยถึงพูดแล้วเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาหอย ที่ทำไว้อ่ะ
วุฒิไม่ลามกนะวุฒิรักแฟน
ครับ
ครับผม
ลามกไม่ได้วุฒิอะ
ที่
เราแต่เราพวกเราแม่งตลกสัปดนไง
ใช่
ที่ทำไว้อ่ะเดี๋ยวทำน้ำจิ้มนะครับ
แต่เราก็ไม่มีอะไร
อืม
แบบ น้ำจิ้มแซ่บๆนะครับแล้วก็จุ
จูหอย
หอยครับ
อืม
เอาหอยนี่ไปใส่น้ำจิ้มโอ้ยน้ำจิ้ม
จิ้มจิ้มจิ้ม
น้ำจิ้ม
โอ้ตบปากตบปากเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้ม
นี่
เดี๋ยวมันจะอร่อยใช่ไหม
คือน้ำจิ้มนี้ก็คือแบบทำแบบแซ่บๆนะครับแล้ว
ถ้ามันสดมันจะรสหวานเนาะ
กรอบนะครับกรอบ
ก็
กรอบหวานแต่จะไม่เค็ม ไม่เค็มใช่ไหม
เดี๋ยวผมทำมาให้
ถ้าไม่อยากให้เค็มเราต้องล้างหอยดีๆนะพี่
เออมันต้องล้างดีๆด้วยเพราะว่ามันมีน้ำทะเลอยู่มันเดี๋ยวมันจะเค็มถ้ากินหอยแบบไม่ล้างอ่ะหนึ่งเค็มสองท้องเสีย
ใช่ ใช่เหม็นด้วย
เหม็นก็ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
อ๋อ
ด้วยอรรถรสในการกินมัน
เราจะมา จุหอยทะเล
จุหอยทะเลจุหอยเค็มเนาะ
ครับ ไปเลย
ปล่อยลอยว่าสนเนาะ
เดี๋ยวไปปรุงน้ำจิ้มนะครับ
คำว่าเรื่องหอยนี่มันยาว
ปรุงน้ำจิ้ม
อ่ะ วันนี้มีคำถามครับ
ครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับ
มีคำถามครับผม
ครับ
สังคมสุราเรา มันขาดอะไรไม่ได้ครับผมสังคมสุรา
ขาดหีครับ
ไม่ใช่หนึ่งคือกับแก้มอย่าเพิ่งเข้าเรื่องนั้นโอไปต่ออะไรด้วยวะนี้
อ๋อ บอกอ๋อผมมีหีเป็นที่หนึ่งเลย
สุดยอดเลยไอ้เจ้าของซองเฮาแบบ
ครับ เมาครับ
คือ
เมาครับ
หน่อมแนมมากเลย
ครับเมาบอกตรงเมาครับพี่น้องครับขอโทษอะไรครับพี่น้องครับ
โอ้ คือผมต้องขอโทษมาก่อนนะเพราะว่าผมก็เมาแห้ง วันนี้เรามีกับแก้มนะครับ
นี่ครับ
ตัวนี้เป็นเขาเอื่น
เครื่องในไก่
ขั่วหัวใจ
เครื่องในไก่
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 มันมีหัวใจเขาเรียกว่าคั่วหัวใจ
คั่วหัวใจ
แซ่บสุด
ครับผม
สุดจับปลัดบอกในย่านนี้
ก็คันบ่เฮ็ดแนวนี้ก็สิกินบ่ได้นะเพราะว่ามันก็สิเริ่มเน่าแล้ว
แม่นครับ มันเริ่มสิห่วยๆแน่เนาะ <laughs> นี่ละ ถ้าล้างออกมาก็พอกินมันว่านะ
อ่า
คือกันล่ะเนาะ
คือกันกับอันนั้นล่ะ
คือกันกับมันล่ะ
ครับผม
แม่นครับบ่ว่า
<coughs> คือกันกับหีบ่ล้างนะครับโอ้
บ่น่าเนาะ
อีกแล้วอีกแล้ว นะครับ
มื้อนี้ก็บรรยากาศตอนแลงเนาะ
ครับ
ได้มานั่งเว้านัวหัวม่วนกันได้มานั่งปรึกษากัน
โอ้โดนแฮงเดะ10มื้อกว่าผมสิได้มาเพราะว่าติดโควิด
แม่น หลังจากติดโควิดเราก็จวดคือเก่า
ครับผม
สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
บ่ไอ้
ฮะ
หลังที่จากติดโควิดก็ติดหีต่อครับก็เลยบ่ได้มา
โอ้โหติดนี่ต่อว่าซั่นเนาะ วันนี้ไอ้ ในช่วงสิ้นเดือนนี้เนาะพี่โจขอฝากใส่ช่องเป๊กกี้สายจวดด้วย
ครับ ครับ
FC สุขุสุขคนเด้อสิ้นเดือนนี้เขาจะมี
ไป
MV 2 MV เนาะ
ใช่
ครับ
MV แรกที่จะ on air สิ้นเดือนนี้ก็คือฝันลมลมแล้งๆครับ
หี อ๋อ
โอ้
ใช่ MV
แล้วก็อยากมีฮัก
อยากมีฮักนะครับอยากมีฮักยัง
อยากมีฮักถ่ายไปสอง
อ๋อ
ไม่มีกำหนดการแต่ว่าฝันลมลมแล้งเรา
แต่ว่าฟังลุงเล่นก่อน
ครับ
ครับ
สองเพลงเลย
ฝันลม
สองเพลง
แล้งเรา จะ on air ในสิ้นเดือนนี้นะครับจะถ่าย
ใช
MV กันวันเสาร์นี้ที่จะถึงนะครับ
่ อืม
อุ้ยบ่แม่นอยากมีฮักตัว
ยังมีฮัก
โอ้ยเมาแล้วรัว อยากมีฮักที่ถ่ายกันวันเสาร์นะครับแล้วกับฝันลมลมแรงๆพี่ออไพรัต
ครับ
จะมา featuring กับพี่วุฒิจะเป็นยังไงจะม่วนขนาดไหนไปรับชมรับฟังกันได้ในช่องกกแต้สตูดิโอของเราแล้วกันนะครับผม
ก็ เร็วๆนี้
เร็วๆโน้น
ครับผมมีผลงานแน่นอนครับ
<laughs> ครับมีผลงานแน่นอนถาเบิ้งนะครับผมคนกรุงเทพที่มา featuring กับวุฒิกาฬสินธุ์จะเป็นยังไง
อืม
ครับ เมาครับเว้าหยังหลายบ่ได้ครับพี่น้อง คันสิเว้าก็ย้านมันเว้าไปทั่วทีปนะครับ
มันก็เสยไปทั่วทีปนานแล้ว
แม่นมันสิเว้าไปทั่วทีปนะแต่นี่ก็ยังไปทั่วทีปแล้วเดะ
ครับ สังคมดีกี
ครับ
มันก็ต้องมีหีเป็นส่วนรวม
อื้อฮือ
ถ้าไม่มีหีเราก็ไม่อยู่ไม่ได้
บ่ได้เงินดอก
<laughs> ใช่ไหมพี่โจ
ใช่โอ้
เอาง่าย
เอ้ย
ยไม่ใช่แล้วโอ้โห
บอกเลยว่าคลิปนี้บ่ได้เงินดอก
<laughs> ไม่ได้มึนครับไม่ได้มึนคนเดียวมึนทุกคนตอนนี้
บ่ได้เงินดอกคลิปนี้
ว่าเล่นมาหัวกัน
ครับผม
จริงๆเราไม่ใช่คนแบบนั้นใครของแต้นี่คือ
เรา
สุภาพบุรุษทุกคน
เราไม่ใช่คนอย่างนั้นแต่เราอยู่ในนั้น
ไม่ใช่ โอ้
เอาไป
หอยมาแล้วครับ
หอยมาแล้วครับผมโอ้สุดยอดเลยครับสูตรที่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับผม
หอยมาแล้วครับกาฬสินธุ์
ไปหาหอยมาจนได้ไหมพอเรื่องหอยไหม
ประมาณ
โอ้ไปเสกมันยังไงนี่พี่
ไป งมหอย
ต้องไปดูในช่องน้องหลังนะครับ หอยตัวนี้ มันแฝงมาด้วยความยากลำบากอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
ลองซิมมั้งครับ เดี๋ยวให้เจ้าของช่องชิมดูนะครับเป๊กกี้สายจวดอะไรกันเนาะซิมเบิ่งหอยนะครับ
ครับผม มันสุกบ่ล่ะอ้าย
ซุกครับผม
สุกเนาะ
ไอเป็นคนลวก
หอยสดหอยสด
หึ
กรอบกรอบ
มันยังไม่ได้ทอดเลยนี่
สุกแล้วสุกแล้วตัวนี้
แต่มันสุกอยู่ใช่ไหม
ถูกแล้ว
ใช่ตัวนี้เขาเรียกว่าหอยลวกจิ้ม
หอยลวกจิ้ม
อ้าว <laughs> ถึงโป๊ะ <laughs> รีวิวมาได้เลยครับ แซ่บบ่แซ่บ
อืม มีแต่น้ำปลาไหม
อาจารย์
หอมไหม
พี่ทำยังไงพี่วุฒิ
หอมไหม
ไหนไหนไหนพี่โจพี่โจพี่โจไหนบอกว่าตั้งแต่เรียนหีนี่เป็นก็กินเค็มมาตลอด
เออ
มันเค็มหรือเปล่า
ไปเลย
มีบางคนก็มันไม่ได้เค็มดิ
อะไรอะไร
โอ้ยเดี๋ยวน้องไม่ได้ตังค์อ่ะ <laughs> โอ้พี่โจ
เพราะว่ากูกินอุตส่าห์ทำแจ่วมา
เอาซ้ำนี่แหละ ขั้นถ่ายปกติคือที่บ่มีแต่บ่มีหยังเลยแหละ
อ่ะซ้ำนี่ละกันเนาะครับพี่น้องให้
ครับ
เจ้าของสองเพิ่นลาพี่น้องไปเนาะ
ครับผม
อยู่กับทีมงานเฮา
คลิปนี้อย่าไปใส่ใจอย่างไรเด้อครับ ผม เอาซะว่ามันเป็นความม่วนนะครับเนาะครับผมคนเมาครับก็อยู่กันซ้ำนี่นะครับพอได้เบาเมื่อหัวม่วนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันตลอด 24 25 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ
24
จากไอ้วุฒิกาฬสินธุ์ครับผม
ฮะชิมกันชิม
เขาเป็นคีย์พอย
ชิมกันชิมกัน
ตามคลิปนี้
สุดยอดเลย
ไปเลย
ปล่อยลอยครับ
ผมครับการจุดพูดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่โจบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายครับ
สวัสดีครับพี่วุฒิกาฬสินธุ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมบ๊ายบาย ขอบคุณครับ